เปลี่ยนเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายกับ Friendly Consultant รับฟังเรื่องของการสร้างองค์กรให้ยั่งยืน ที่อาจจะเป็นไอเดียให้ท่านนำไปเริ่มต้นพัฒนาและต่อยอดในธุรกิจและงานของท่าน
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเอ่อการทำบัญชีคาร์บอนของธุรกิจกันนะครับ ซึ่งฟังดูเผินๆอาจจะดูน่าเบื่อนิดหน่อยนะ
ใช่ค่ะ ฟังแล้วเหมือนเป็นเรื่องตัวเลขล้วนๆเลย
แต่เรื่องจริงที่เราไปเจอมาจากข้อมูลเนี่ย โอ้โห มันน่าทึ่งกว่านั้นมากครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าการทำบัญชีในหมวดหมู่ที่แบบไม่ค่อยมีใครรู้จัก ที่ชื่อว่า Scope สามกำลังกลายเป็นตัวจุดประกายนวัตกรรมทางธุรกิจแบบที่เราคาดไม่ถึงเลย โดยเฉพาะในแวดวงการเงิน
ใช่เลยค่ะ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือการแกะรอยว่าไอเดียเรื่องการวัดคาร์บอนที่ดูเหมือนจะไกลตัวมากๆ เนี่ย มันส่งแรงกระเพื่อมมาถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้ยังไง ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งตัวมาตรฐานสากลอย่าง Greenhouse Gas Protocol ที่เป็นเหมือนคัมภีร์ของเรื่องนี้ แล้วก็มีรายงานการศึกษาที่น่าสนใจมากๆ จากกลุ่มธนาคารที่เน้นคุณค่าโดยเฉพาะ แล้วก็ยังมีคำแนะนำเชิงปฏิบัติจากบริษัทที่ปรึกษาอย่าง อี วาย ที่ชี้ให้เห็นว่าภาคธุรกิจกำลังรับมือกับความท้าทายนี้ยังไงค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเพื่อให้ทุกคนตามทันตรงกัน เรามาปูพื้นกันเร็วๆก่อนดีกว่า เวลาพูดถึง carbon footprint ขององค์กรเนี่ย ปกติแล้วเขาแบ่งกันยังไงนะครับ
ตามมาตรฐานสากลนะคะ เขาจะแบ่งเป็น สาม ขอบเขต หรือที่เรียกว่า สาม scopes ค่ะ Scope หนึ่ง คือส่วนที่ตรงไปตรงมาที่สุด เป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยตรงจากกิจกรรมของบริษัทเองเลย เช่น จากปล่องควันโรงงาน หรือจากท่อไอเสียรถยนต์ที่บริษัทเป็นเจ้าของ
ครับ ก็คือที่มาจากตัวบริษัทเองเลย
ใช่ค่ะ ส่วน Scope สอง คือการปล่อยก๊าซทางอ้อม จากการที่เราไปซื้อพลังงานมาใช้
อ๋อ
หลักๆก็คือไฟฟ้าที่เราซื้อจากการไฟฟ้า ซึ่งการปล่อยก๊าซจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นที่โรงไฟฟ้าไม่ใช่ที่ออฟฟิศของเราค่ะ
โอเค สองอย่างแรกคือสิ่งที่เราควบคุมได้โดยตรงหรือเกี่ยวข้องโดยตรง แต่พระเอกของวันนี้คือ Scope สาม ซึ่งเอ่อมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ Scope สาม คือการปล่อยก๊าซทางอ้อมอื่น ๆ ทั้งหมดที่เหลือในห่วงโซ่คุณค่า หรือ value chain ขององค์กร คือมันเป็นภาพรวมผลกระทบทั้งหมดที่ไม่ได้เกิดขึ้นที่บริษัทเราโดยตรง แต่เกิดขึ้นเพราะการมีอยู่ของธุรกิจเรา ซึ่งใน จี เอช จี Protocol เนี่ยแบ่งย่อยไว้ถึง สิบห้า หมวดหมู่เลยทีเดียวค่ะ
โห สิบห้า เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมเคยเจอคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่า ถ้าบริษัทเป็นคนคนหนึ่ง Scope หนึ่ง ก็เหมือนลมหายใจออกของเราเอง Scope สอง คือควันจากโรงไฟฟ้าที่ผลิตไฟให้เราชาร์จมือถือ แต่ Scope สาม คือผลกระทบของทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตเลย ตั้งแต่การปล่อยก๊าซในฟาร์มที่ปลูกกาแฟให้เราดื่ม การผลิตคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทำงาน การเดินทางของพนักงานมาออฟฟิศ ไปจนถึงตอนที่ลูกค้าเอาสินค้าของเราไปทิ้ง แล้วมันกลายเป็นขยะ มันคือผลกระทบทั้งวงจรชีวิตเลยจริง
เป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ และจุดสำคัญที่สุดก็คือสำหรับธุรกิจส่วนใหญ่นะคะ โดยเฉพาะธุรกิจที่ไม่ได้มีโรงงานผลิตขนาดใหญ่ ปริมาณการปล่อยก๊าซใน Scope สามเนี่ยมันมหาศาลกว่า Scope หนึ่ง และ สอง รวมกันเสียอีก
ๆ มหาศาลนี่คือขนาดไหนครับ
บางทีอาจจะคิดเป็น แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ footprint ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำค่ะ
โอ้โห แปด-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าถ้าบริษัทไหนบอกว่าจะลดโลกร้อน แต่สนใจแค่ Scope หนึ่ง กับ สอง ก็เหมือนกับคนที่อยากลดน้ำหนัก แต่ไปโฟกัสแค่การงดน้ำตาลในกาแฟตอนเช้า โดยที่ลืมไปว่าตัวเองยังกินบุฟเฟ่ต์มื้อเย็นทุกวัน คือมันแก้ปัญหาไม่ตรงจุดที่ใหญ่ที่สุด
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมจู่ๆเรื่องนี้ถึงกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนขึ้นมา เพราะเมื่อประเทศต่างๆ แล้วก็บริษัทข้ามชาติตั้งเป้าหมายใหญ่ระดับ Net Zero ตามข้อตกลงปารีส พวกเขาก็ตระหนักได้ทันทีเลยว่า การลดแค่กิจกรรมในบ้านตัวเองมันไม่พอ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบรรลุเป้าหมาย ถ้าไม่จัดการกับก้อนที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งซ่อนอยู่ใน Scope สาม
แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่การตั้งเป้าหมายโดยสมัครใจแล้วใช่ไหมครับ เหมือนว่าตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นกฎกติกาใหม่ของการทำธุรกิจไปแล้ว
ใช่ค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย จากเรื่องที่ทำเพื่อภาพลักษณ์ ตอนนี้มันกำลังถูกผลักดันเข้าสู่ภาคบังคับ กฎระเบียบอย่าง E S R S ในสหภาพยุโรป หรือกฎหมายในรัฐแคลิฟอร์เนียกำลังจะบังคับให้บริษัทขนาดใหญ่ต้องเปิดเผยข้อมูล Scope สาม อย่างเป็นทางการ
แปลว่ามันกระทบเป็นทอดๆเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณทำธุรกิจกับบริษัทในยุโรป ไม่ช้าก็เร็วคุณก็จะถูกขอข้อมูลนี้ไปด้วย มันกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า license to operate ในเวทีโลกไปแล้ว
โอเค พอเห็นภาพแล้วครับว่ามันสำคัญและหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในทางปฏิบัติมันต้องวุ่นวายมากแน่ ๆ เลย การจะไปเก็บข้อมูลจากซัพพลายเออร์นับร้อยนับพันราย หรือคำนวณว่าลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าองค์กรเขาเริ่มต้นกันยังไง มันเหมือนเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้เลยนะ
มันคือความท้าทายอย่างมหาศาลเลยค่ะ ในเอกสารของ อี วาย ถึงกับใช้คำว่า มันคือการเดินทางหรือ a journey ที่ไม่มีใครเริ่มต้นด้วยข้อมูลที่สมบูรณ์แบบ ปัญหาคอขวดที่ทุกองค์กรเจอเหมือนกันเป๊ะๆ ก็คือเรื่องของข้อมูลค่ะ ทั้งในแง่ปริมาณและคุณภาพ หรือ data availability and quality
อืม
เราจะไปเอาข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากคู่ค้าทั้ง supply chain มาได้ยังไง
นั่นสิครับ แล้วในเมื่อข้อมูลจริง ๆ มันหายาก แล้วเขาแก้ปัญหากันยังไงครับ
ในช่วงเริ่มต้นนะคะ องค์กรส่วนใหญ่จะพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลทุติยภูมิ
ข้อมูลทุติยภูมิ
ใช่ค่ะ หรือข้อมูลตัวแทน proxy data เป็นหลัก สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าซัพพลายเออร์ที่ผลิตเหล็กให้เราปล่อยก๊าซเท่าไหร่ เราก็จะใช้ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมการผลิตเหล็กทั้งอุตสาหกรรมมาคำนวณแทนไปก่อน ซึ่งมันก็มีหลายวิธีในการคำนวณตามระดับความละเอียดของข้อมูลที่เรามีค่ะ
ในข้อมูลของ จี เอช จี Protocol มีอธิบายวิธีคำนวณไว้หลายแบบเลยใช่ไหมครับ อย่างวิธีที่ดูจะง่ายที่สุดที่หลายบริษัทใช้กันในช่วงแรก ๆ คือวิธี Spend Base
ใช่เลยค่ะ วิธี Spend Base คือการใช้ข้อมูลทางการเงินที่เรามีอยู่แล้ว คือเอายอดเงินที่เราจ่ายให้ซัพพลายเออร์ในหมวดหมู่นั้นๆ มาคูณกับ factor ค่าเฉลี่ยการปล่อยก๊าซของอุตสาหกรรมนั้นต่อหน่วยเงิน
อ๋อ
เช่น อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์อาจจะปล่อยก๊าซเฉลี่ย X กิโลกรัมต่อทุกๆ หนึ่ง ล้านบาทที่ใช้จ่ายไปอะไรแบบนี้ค่ะ วิธีนี้ทำให้เราเห็นภาพรวมคร่าวๆ ได้เร็วมาก ว่ากิจกรรมไหนของเราน่าจะมีผลกระทบสูง
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ วิธีนี้มันฟังดูหยาบมากเลยนะ เหมือนกับว่าถ้าปีหน้าผมจ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์เจ้าเดิมน้อยลงครึ่งหนึ่ง ตัวเลขการปล่อยก๊าซของผมก็จะลดลงครึ่งหนึ่งด้วย ทั้งที่ในความเป็นจริงซัพพลายเออร์อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิตให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขึ้นเลยแม้แต่น้อย แค่ผมซื้อของเขาน้อยลงเฉย
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ และนั่นคือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของวิธี Spend Base เลย มันไม่ได้สะท้อนความพยายามในการลดการปล่อยก๊าซที่แท้จริง และนี่ก็นำไปสู่ประเด็นที่น่าสนใจมากในตอนนี้ คือในร่างมาตรฐาน จี เอช จี Protocol ฉบับปรับปรุงใหม่ มีแนวโน้มสูงมากที่จะจำกัด หรืออาจจะยกเลิกการใช้วิธี Spend Base นี้ไปเลยค่ะ
จริงนะครับ แต่ถ้าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของบริษัทส่วนใหญ่ การจะยกเลิกมันไป จะไม่ทำให้เรื่องนี้ยากขึ้นไปอีกสำหรับบริษัทที่เพิ่งจะเริ่มทำหรือเปล่าครับ มันจะกลายเป็นการผลักไสให้พวกเขาล้มเลิกความตั้งใจไปเลยไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ มันคือการถกเถียงกันระหว่างความแม่นยำหรือ accuracy กับความง่ายในการเริ่มต้นหรือ accessibility ฝั่งที่สนับสนุนให้เลิกใช้เขามองว่า ถ้าเรายังอนุญาตให้ใช้วิธีที่หยาบเกินไป มันจะไม่มีแรงจูงใจให้บริษัทไปลงทุนเก็บข้อมูลปฐมภูมิ
Primary data.
ใช่ค่ะ หรือข้อมูลจริงจากซัพพลายเออร์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการลดการปล่อยก๊าซอย่างมีความหมาย การส่งสัญญาณว่าจะเลิกใช้วิธีนี้ คือการผลักดันให้ทั้งระบบนิเวศทางธุรกิจต้องยกระดับคุณภาพข้อมูลของตัวเองขึ้นมาค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือการส่งสัญญาณว่า ยุคของการประมาณการคร่าวๆกำลังจะจบลงแล้ว ทุกคนต้องจริงจังกับการเก็บข้อมูลจริงมากขึ้น ซึ่งความซับซ้อนนี้ก็น่าจะนำเราไปสู่ตัวอย่างที่น่าสนใจที่สุดในข้อมูลของเรา คือกรณีของภาคธนาคาร ตอนแรกผมนึกไม่ถึงเลยว่า ธนาคารจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะเขาไม่ได้มีโรงงานหรือปล่อยควันอะไรมากมาย
นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของ Scope สาม ในหมวดที่ สิบห้า เรื่องการลงทุนหรือ investments เลยค่ะ รายงานที่เราดูมาชี้ให้เห็นว่า ผลกระทบด้านสภาพภูมิอากาศที่ใหญ่ที่สุดของสถาบันการเงิน ไม่ได้มาจากหลอดไฟในสาขาหรือการเดินทางของผู้บริหาร แต่มันมาจากบริษัทและโครงการที่ธนาคารให้เงินทุนสนับสนุน
อ๋อ
ไม่ว่าจะในรูปแบบสินเชื่อหรือการลงทุนก็ตาม สิ่งนี้มีศัพท์เรียกเฉพาะว่า finance emissions ค่ะ
รับเงินทุนสนับสนุน พูดง่ายๆก็คือ เงินของธนาคารไปอยู่ที่ไหน carbon footprint ของธนาคารก็ไปอยู่ที่นั่นด้วย โอ้โห แนวคิดนี้มันเปลี่ยนมุมมองต่อบทบาทของธนาคารไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ รายงานศึกษาของกลุ่มธนาคารที่มุ่งเน้นคุณค่า หรือ แก พี วี วี เขาบอกเลยว่าที่พวกเขาเริ่มวัด Finance Emissions อย่างจริงจัง ก็เพราะมันสอดคล้องกับพันธกิจขององค์กรโดยตรง พวกเขาตระหนักว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำได้ไม่เลย หากยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเงินที่ปล่อยกู้ไปนั้นกำลังสนับสนุนกิจกรรมที่ปลอดคาร์บอนมากน้อยแค่ไหน
แล้วพอพวกเขาเริ่มลงมือวัดจริง ๆ มันยากเหมือนที่เราคุยกันไหมครับ เขาเจอปัญหาอะไรบ้าง
เจอปัญหาเยอะเลยค่ะ ในรายงานเขาแบ่งความท้าทายออกเป็น สอง ด้านที่น่าสนใจมาก ด้านแรกคือ hard challenges หรือปัญหาเชิงเทคนิค
ครับ
ซึ่งก็คือปัญหาคลาสสิกเรื่องการขาดแคลนข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากลูกค้าที่มากู้เงิน จะรู้ได้อย่างไรว่าฟาร์มหรือโรงงานที่มาขอสินเชื่อนั้น ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ ส่วนอีกด้านคือ soft challenges หรือปัญหาด้านองค์กรและบุคลากรค่ะ
Soft Challenges นี่น่าสนใจ ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
มันไม่ใช่แค่เรื่องการขาดคนหรือต้องจ้างที่ปรึกษาแพงๆนะคะ แต่มันลึกลงไปถึงเรื่องวัฒนธรรมองค์กร เช่น จะทำยังไงให้เจ้าหน้าที่สินเชื่อหรือ relationship manager ที่เคยคุยกับลูกค้าแค่เรื่องแผนธุรกิจและงบการเงิน สามารถลุกขึ้นมาคุยเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมั่นใจ
อืม จริงด้วย
มันต้องมีการฝึกอบรม ต้องสร้างความเข้าใจใหม่ทั้งหมด หรือแม้กระทั่งการจะจัดสรรงบประมาณภายในเพื่อทำโครงการนี้ ทั้งๆที่มันยังไม่สร้างรายได้โดยตรงในระยะสั้น นี่คือความท้าทายด้านคนที่ซับซ้อนไม่แพ้เรื่องข้อมูลเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนการเป็นปฏิวัติการทำงานย่อมๆเลยทีเดียว แล้วพอผ่านความท้าทายเหล่านี้ไปได้ พอเริ่มวัดผลได้แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ มันจบแค่การได้ตัวเลขสวยๆ มาใส่ในรายงานประจำปีหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ และนี่คือส่วนที่ดิฉันคิดว่าน่าทึ่งและเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด การวัดผลมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการลงมือทำจริง ๆ อย่างแรกที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์กับลูกค้า จากเดิมที่เป็นแค่ผู้ให้กู้ ธนาคารเริ่มเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ในฐานะ partner มากขึ้น เริ่มพูดคุยกับผู้กู้ว่าจะช่วยให้พวกเขาวางแผนลดการปล่อยก๊าซได้อย่างไร
แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือมันไม่ได้หยุดแค่การพูดคุย แต่ข้อมูลที่เรามีชี้ว่ามันนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่นวัตกรรมเกิดขึ้นจริง ๆ ตัวอย่างเช่น มีธนาคารที่ออกผลิตภัณฑ์สินเชื่อสีเขียว ที่ให้แรงจูงใจทางการเงินโดยตรงเลย คือถ้าบริษัทของคุณสามารถลดการปล่อยก๊าซได้ตามเป้าที่ตกลงกันไว้ คุณจะได้ลดอัตราดอกเบี้ย
โห
นี่คือการใช้เครื่องมือทางการเงินมาขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างเป็นรูปธรรมเลยค่ะ
ต้องขอหยุดตรงนี้เลย นี่มันสุดยอดมากนะ คือมันไม่ใช่แค่การทำเพื่อสังคม แต่มันคือการสร้างผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดด้วย ถ้าผมเป็นเจ้าของธุรกิจที่กำลังจะลงทุนปรับปรุงประสิทธิภาพพลังงาน และมีธนาคารสองแห่งให้ข้อเสนอสินเชื่อเท่ากัน แต่ธนาคารหนึ่งบอกว่า ถ้าทำสำเร็จจะลดดอกเบี้ยให้ ผมก็ต้องเลือกธนาคารนั้นอยู่แล้ว มันเปลี่ยนจากเรื่อง ซี เอส อาร์ มาเป็นเรื่องความได้เปรียบทางการแข่งขันเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเชื่อมโยงเป้าหมายด้านความยั่งยืนเข้ากับผลประโยชน์ทางธุรกิจโดยตรง ยังมีอีกนะคะ บางธนาคารไปไกลกว่านั้น คือสร้างเครื่องมือคำนวณ carbon footprint ออนไลน์ให้ลูกค้าธุรกิจขนาดเล็ก หรือ เอส เอ็ม อี ได้ใช้ฟรี ๆ เพื่อให้พวกเขาเข้าใจผลกระทบของตัวเอง และเริ่มต้นการเดินทางนี้ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เหมือนเป็นบริการเสริม
ใช่ค่ะ หรือถึงขั้นตั้งทีมที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนโดยเฉพาะ เพื่อช่วยลูกค้าวางแผนโครงการลดคาร์บอนเลยก็มี
เหมือนธนาคารกำลังเปลี่ยนบทบาทตัวเอง จากเดิมที่เป็นแค่แหล่งเงินทุน กลายเป็นศูนย์รวมความรู้และเครื่องมือสำหรับธุรกิจที่อยากจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความยั่งยืน
ใช่เลยค่ะ และมีอีกตัวอย่างที่จับต้องได้ง่ายมากสำหรับผู้บริโภค คือการออกบัตรเครดิตรูปแบบใหม่ ที่ธนาคารประกาศว่ากำไรทั้งหมดที่ได้จากค่าธรรมเนียมบัตรนี้ จะถูกนำไปลงทุนในโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะ เช่นการปลูกป่า หรือโครงการพลังงานหมุนเวียนค่ะ
โอ้โห อันนั้นคือการเปลี่ยนกิจกรรมการทำบัญชีหลังบ้านที่ซับซ้อน ให้กลายมาเป็นกลยุทธ์การตลาดที่สื่อสารกับลูกค้ารายย่อยได้โดยตรงเลย มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าการทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกที่หลายคนมองว่าเป็นภาระและต้นทุน มันสามารถเป็นบ่อเกิดของโอกาสทางธุรกิจและนวัตกรรมได้จริง ๆ ถ้ามองมันในมุมที่ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ มันคือการเปลี่ยนโจทย์จาก เราต้องทำอะไรเพื่อลดผลกระทบเชิงลบ ไปสู่คำถามที่ทรงพลังกว่าว่า เราจะสามารถสร้างคุณค่าใหม่จากความท้าทายระดับโลกนี้ได้อย่างไร และกรณีของภาคธนาคารก็เป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดว่ามันทำได้จริง
วันนี้เราได้เดินทางกันมาไกลมากนะครับ จากการทำความเข้าใจแนวคิดที่ดูเป็นนามธรรมอย่าง Scope สาม ไปสู่การเห็นว่าทำไมมันถึงกลายเป็นวาระเร่งด่วนของโลกธุรกิจ ความท้าทายที่เหมือนจะผ่านไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ จนมาถึงตัวอย่างที่จับต้องได้ว่าเมื่อองค์กร โดยเฉพาะภาคการเงิน เริ่มจัดการกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง มันไม่ได้จบที่ตัวเลขในรายงาน แต่กลับจุดประกายให้เกิดผลิตภัณฑ์ บริการ และความสัมพันธ์กับลูกค้าในรูปแบบใหม่ ๆ ขึ้นมา
ใช่ค่ะ และต้องย้ำว่าการเดินทางนี้ยังไม่สิ้นสุด แม้แต่ตัวมาตรฐาน จี เอช จี Protocol ที่เป็นเหมือนธรรมนูญของวงการ ก็ยังอยู่ในกระบวนการปรับปรุงครั้งใหญ่ ซึ่งคาดว่าจะเผยแพร่ฉบับสมบูรณ์ได้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด และแนวโน้มที่การรายงานจะกลายเป็นภาคบังคับมากขึ้นเรื่อยๆ ทั่วโลก ก็จะยิ่งเป็นตัวเร่งให้เกิดนวัตกรรมและการพัฒนาที่เร็วขึ้นไปอีกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
ครับข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ชี้ให้เห็นว่าธนาคารเริ่มสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อจูงใจให้ลูกค้าธุรกิจลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สิ่งนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเมื่อการรายงาน Scope สาม กลายเป็นเรื่องปกติ และข้อมูลมีความโปร่งใสมากขึ้น จนเราสามารถเห็น carbon footprint ของสินค้าและบริการได้ง่ายเหมือนกับการเห็นป้ายราคา เป็นไปได้ไหมที่ตัวเลขคาร์บอนนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ในการตัดสินใจของผู้บริโภค เทียบเท่ากับราคาหรือคุณภาพ แล้ววันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ และมันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเลือกซื้อของในชีวิตประจำวันไปยังไงบ้าง
สำหรับท่าน Scope สาม คือความเสี่ยง หรือโอกาสทางธุรกิจ คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์หน่อยนะคะ เราอยากรู้มุมมองของท่าน